ข้าสาบานด้วยดวงใจและวิญญาณ
ข้าด้วยเช่นกันต่อหน้าพระพุทธรูปนี้
คุณเชื่อเรื่องคำสาบานไหมครับ คำสาบานที่คนสองคนให้ไว้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าจะรักกันไปจนกว่าความตายจะมาพราก แต่ถ้าความตายมันเกิดขึ้นไปแล้ว และมีเพียงคนเดียวที่รอดเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ล่ะ คุณคิดว่าอีกคนที่ต้องตายไปอย่างทรมาน จะยอมให้มันจบลงง่าย ๆ หรือเปล่า มึงสัญญากับกูแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเล่าเงียบ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต เมื่อคำสัญญาไม่ได้เป็นแค่ลมปาก แต่มันคือตราบาปที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิต ในเรื่องราวที่มีชื่อว่า หลอนรักต้องชดใช้ รักแลกกรรม เรื่องราวทั้งหมดเดินทางมาถึงจุดแตกหัก หลังจากที่นพชายหนุ่มที่เคยสาบานรักกับพิมพ์ หญิงสาวนางรำผู้ยึดมั่นในความรัก นพหักหลังพิมพ์ ปล่อยให้เธอต้องสิ้นใจตายอย่างโดดเดี่ยวในเรือนไม้สักหลังเก่า เพียงเพื่อที่ตัวเองจะได้หนีไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ที่มีฐานะร่ำรวยกว่า เวลาผ่านไป นพคิดว่าเรื่องราวของพิมพ์ได้กลายเป็นแค่อดีตที่ถูกฝังกลบไปพร้อมกับร่างของเธอ แต่เขาคิดผิดมหันต์ครับ เพราะค่ำคืนนี้ คืนก่อนวันแต่งงานของเขา เวรกรรมกำลังจะเดินทางมาเคาะถึงหน้าประตูห้อง นพสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ภายในเรือนหอไม้สักที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ บรรยากาศในห้องเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวๆที่สาดส่องลอดผ่านรอยแยกของผ้าม่านเข้ามา โทนสีของห้องที่เคยดูอบอุ่น ตอนนี้กลับดูมืดทึบ เป็นสีน้ำตาลไหม้ปนกับความดำทะมึนของเงาตามมุมต่างๆ นพนอนนิ่ง เหงื่อเย็นๆ เริ่มซึมชื้นเต็มแผ่นหลัง เขาพยายามกลั้นหายใจ เสียงขูดแผ่นไม้นั้นไม่ได้หายไป แต่มันกลับค่อยๆ ดังชัดขึ้น ชัดขึ้น จากใต้เตียงเคลื่อนมาที่ปลายเท้า และกำลังไต่ขึ้นมาบนผ้าห่ม ใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น นพตัดสินใจเอื้อมมือที่สั่นเทอไปกดสวิตช์โคมไฟหัวเตียง แต่คลิก คลิก ไฟไม่ติดครับ นพเริ่มสติแตก เขาพยายามกวาดสายตาไปรอบๆห้องที่ตอนนี้มืดมิดจนแทบมองไม่เห็นอะไร จนกระทั่งหางตาของเขาไปสะดุดกับมุมห้องที่มืดที่สุด ตรงนั้นมีร่างของใครบางคนยืนหันหลังอยู่ มันเป็นร่างของผู้หญิงในชุดเครื่องแต่งกายแบบนางรำโบราณ เครื่องประดับสีทองหม่นสะท้อนแสงจันทร์วาวับ แต่สิ่งที่ทำให้นพลืมหายใจคือกลิ่น กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นดอกมะลิเน่าที่ลอยตลบไปทั่วห้อง พิมพ์ พิมพ์เหรอ ไม่ ไม่จริง เธอตายไปแล้วนี่ ร่างนั้นไม่ตอบครับ แต่ค่อยๆหันหน้ากลับมา ทันทีที่แสงจันทร์สาดกระทบใบหน้า นพถึงกับต้องยกมือขึ้นมาปิดตาด้วยความสยดสยอง ใบหน้าของพิมพ์ที่เคยสวยงาม ตอนนี้ขาวซีดราวกับกระดาษ ดวงตาเบิกโผลงแต่ไม่มีตาดำ ที่น่ากลัวที่สุดคือรอยยิ้ม พิมพ์กำลังยิ้มกว้าง กว้างจนฉีกถึงหู เลือดสีแดงเข้มข้นไหลทะลักออกจากเบ้าตาและมุมปาก หยดลงบนชุดนางรำสีทองจนกลายเป็นสีแดงฉาน พี่นพ พี่จำคำสาบานของเราได้ไหม รักกันจนกว่าความตายจะมาพราก นพกระโดดล้มลุกคลุกคลานลงจากเตียง พยายามจะวิ่งไปที่ประตู แต่ทันทีที่มือของนพสัมผัสกับลูกเบ็ด ประตูไม้บานนั้นกลับร้อนจัดราวกับถูกไฟเผา นพชักมือกลับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เขาหันหลังกลับมามองในห้อง ตอนนี้พิมพ์ไม่ได้ยืนอยู่มุมห้องแล้วครับ แต่เธอกำลังคลานอยู่บนเพดาน สภาพของพิมพ์เหมือนสัตว์ประหลาด คอของเธอหักพับไปด้านหลัง ใบหน้าที่อาบไปด้วยเลือดจ้องมองลงมาที่นพ เสียงเครื่องประดับนางรำกระทบกันดังกราว แข่งกับเสียงหัวใจของนพที่เต้นรัวจนแทบจะระเบิด มึงทิ้งกู มึงปล่อยให้กูตาย วันนี้กูจะมารับมึงไปอยู่ด้วย พิมพ์พุ่งเข้าหานพอย่างรวดเร็ว มือที่เย็นเฉียบและแข็งราวกับคีมเหล็ก บีบเข้าที่ลำคอของนพอย่างจัง นพพยายามดิ้นรน ขัดขืน สองมือพยายามแกะมีของผีร้ายออก แต่สู้แรงไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ดวงตาของพิมพ์จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนพ เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เคียดแค้น และความอาฆาต ภาพ flashback ในหัวตัดสลับเข้ามา ภาพวันที่นพสวมกอดพิมพ์ ภาพวันที่นพสาบานรักกัน ตัดกับภาพที่นพยืนมองพิมพ์กำลังหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา ในกองเพลิงโดยที่ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย ทุกความทรงจำถูกดึงกลับมา ตอกย้ำความผิดบาปที่เขาทำลงไป อออก พิมพ์ พี่ขอโทษ อภัย ให้พี่ด้วย คำขอโทษของพี่ มันแลกกับชีวิตของพิมพ์ไม่ได้หรอกจ้ะพี่นพ ไปอยู่ด้วยกันในนรกนะจ๊ะพี่นพ เช้าวันรุ่งขึ้น งานมงคลที่ควรจะเป็นความสุข กลับกลายเป็นงานศพที่น่าสลดใจ มีคนพบนพนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องหอ สภาพศพคือเบิกตาโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดเขียด ที่ลำคอมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำ เหมือนถูกบีบอย่างแรงจนกระดูกคอหัก แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจและคนในงานต้องขนหัวลุกก็คือ ข้างศพของนพมีมาลัยดอกมะลิเก่าๆที่แห้งกรอบจนเป็นสีดำคราบเลือด วางอยู่บนอกของเขา เป็นมาลัยแบบเดียวกับที่นพเคยให้พิมพ์ในวันแรกที่เอ่ยปากสาบานรักกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของหลอนรักต้องชดใช้รักแลกกรรม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดบางครั้งอาจจะไม่ใช่ผีสางนะครับ แต่คือความมักง่ายในการให้คำสัญญาของมนุษย์เราเอง ก่อนจะเอ่ยปากสาบานอะไรกับใคร ตรองดูให้ดีนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเราทำไม่ได้ เราพร้อมที่จะชดใช้มันด้วยอะไร ถ้าชอบเรื่องราวสไตล์นี้ และไม่อยากพลาด audio drama หลอนๆระดับคุณภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านเล่าเงียบของเราด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้ดูแลตัวเองดีๆ และหวังว่าคืนนี้จะไม่มีใครไปทวงสัญญาที่ปลายเตียงของคุณนะครับ สวัสดีครับ